สำหรับช่วง Motor Drive ในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณไปทดสอบสมรรถนะของ Chevrolet Cruze ใหม่ ขุมพลัง 1.8 ตัวท็อป รุ่น LTZ โมเดลปี 2013 ที่ดูๆไปแล้ว Cruze ใหม่ก็เหมือนภาคต่อของหนังฟอร์มยักษ์ ซึ่งถ้าภาคแรกสร้างไว้ดีแค่ไหน การที่จะทำให้ภาค 2 นั้นดูดีกว่า ถือเป็นงานยากค่ะ และนั่นคือการบ้านที่ผู้สร้างอย่าง GM พร้อมพิสูจน์ใน Chevrolet Cruze ภาค 2 ว่ามีดีกว่าที่เห็นแค่ไหน Chevrolet Cruze เปิดตัวครั้งแรกในปี 2008 ภายใต้รหัสตัวถัง J300 ก่อนจะพัฒนาเป็นโมเดลปัจจุบันบนตัวถังแบบ GM Delta 2 Platform ที่เปิดตัวไปแล้วกว่า 75 ประเทศใน 5 ทวีป และสามารถโกยยอดขายไปแล้วกว่า 3.5 แสนคันทั่วโลก ซึ่งนอกจากทั้ง 3 รุ่นที่มีการจำหน่ายในบ้านเราแล้ว ในตลาดโลกยังมีตัวที่ใช้ขุมพลัง 1.4 เทอร์โบ กับรุ่น 5 ประตูแฮชแบ็กให้เลือกอีกด้วยค่ะ
Everything I want, I have. Money, notoriety, and Rivieras. I even think I found God in the flash ups of the pretty cameras, pretty cameras, pretty cameras.
Chevrolet Cruze เปิดตัวครั้งแรกในบ้านเราไปเมื่อปลายปี 2010 พร้อมกันทีเดียว 3 รุ่นตั้งแต่รุ่นเล็กเครื่อง 1.6 ลิตร ราคาเริ่มต้นที่ 7.35 แสนบาท ตามด้วยรุ่นกลางขุมพลัง 1.8 ลิตร ซึ่งมีให้เลือกถึง 4 รุ่นย่อย ที่มีค่าตัวตั้งแต่ 700,000 กลางไปจนเฉียดล้าน สุดท้ายคือตัวท็อปที่ถือว่าปลุกกระแสรถคอมแพคซีดาน ด้วยการหันมาใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร เป็นตัวขับเคลื่อนรถไซส์นี้เป็นเจ้าแรกในบ้านเราค่ะ ก่อนจะทำ facelift และเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาอีกครั้ง พร้อมการปรับโฉมและเพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกเล็กน้อย แบบไม่มีการอัพราคาเพิ่ม โดยเฉพาะในรุ่น 1.8 ลิตร ที่เป็นดาวเด่น และถูกวางตำแหน่งทางการตลาดไว้ให้เป็นคู่ชกแบบตรงรุ่นกับ Honda Civic Toyota Altis และ Lancer EX ในรุ่น 1.8 ซึ่งทุกคันล้วนเติมน้ำมัน E85 ได้ไปก่อนหน้าแล้ว รูปลักษณ์ภายนอกของ Chevrolet Cruze ใหม่นั้น มีการปรับโฉมเพิ่มเติมเล็กน้อยจากโมเดลก่อนในแบบ Facelift ที่ทำให้มันหล่อหรูดูดีมีรสนิยมมากขึ้น ตั้งแต่ด้านหน้าที่มีการเปลี่ยนกันชนใหม่ ที่เพิ่มความโค้งมนของเส้นสายพร้อมชายล่างแบบมีสปอยเลอร์ในตัว รับกับไฟหน้าใหม่ดีไซน์เข้ารูป พร้อมเพิ่มความหรูหราด้วยขอบโครเมียม ซึ่งมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และระบบไฟนำทาง Auto Headlamp แต่ยังคงส่องสว่างด้วยหลอดไฟแบบฮาโลเจน ไม่ใช่ HID ส่วนไฟตัดหมอกได้เปลี่ยนจากกรอบแนวนอนมาเป็นทรงตั้ง ดีไซน์ใหม่รับกับกระจังหน้า Dual Pod ดีไซน์ใหม่แบบลายเส้นแทนรังผึ้งสีดำ พร้อมกรอบโครเมียมที่ทำให้โลโก้ Bow Tie ดูเด่นขึ้น ส่วนด้านข้างที่เห็นชัดเจนคือล้ออัลลอยใหม่จากลาย 5 ก้านตรงๆเรียบๆ มาเป็นก้านคู่ที่โค้งมนดูพริ้วไหว ขนาด 17 นิ้วเท่ารุ่นเดิมในรุ่น LTC พร้อมยาง Kumho Solus ไซส์ 215/50 R17 นอกจากในเรื่องของความสวยงามแล้ว Cruze ใหม่ยังเพิ่มปุ่มปลดล็อกที่มือจับประตูทุกบาน แต่ไม่ใช่แบบสัมผัสเหมือนรุ่นแรก ที่ทำงานคู่กับกุญแจ Keyless Entry ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าออกห้องโดยสาร ก่อนจะปิดท้ายด้วยกันชนหลังที่เพิ่มความเหลี่ยมสัน ที่เข้ากับภาพลักษณ์โดยรวม พร้อมชายด้านล่างดีไซน์เล่นระดับสไตล์สปอร์ตให้กับ Cruze ใหม่ได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารของ Cruze ใหม่ยังคงโดดเด่น ด้วยดีไซน์และบรรยากาศของแสงไฟ ที่บ่งบอกถึงความล้ำสมัยแตกต่างจากคู่แข่งอย่างชัดเจน มาตั้งแต่รุ่นแรก ด้วยการจัดวางองค์ประกอบต่างๆ แบบ Dual Cockpit เข้ากับคอนโซลกลางแบบ V-shape เพื่อให้ผู้โดยสารตอนหลังได้สัมผัสบรรยากาศในเบื้องหน้าได้เต็มที่ ซึ่งในรุ่นนี้ได้เพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุหุ้มคอนโซลหน้า และเบาะสีน้ำตาล Brownstone สไตล์เดียวกับรถหรูจากฝั่งยุโรปแบบ two-tone เมื่อรวมกับวัสดุตกแต่งโทนดำตัดสลับกับสีเงิน metallic และแสงไฟ LED สีฟ้าเข้มจากมาตรวัดเรืองแสงแบบ Chris Ice Blue Illumination ทรงกลม 3 วงซ้อนและตามจุดต่างๆ นอกจากนี้ยังได้เปลี่ยนปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์จากทรงเหลี่ยมมาเป็นทรงกลมสไตล์คลาสสิก ส่วนที่เหลือยังคงเป็นฟังก์ชันที่ติดมาให้แบบเดียวกับโฉมก่อน ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย 3 ก้าน ดีไซน์ล้ำอนาคตแบบมัลติฟังก์ชัน ที่มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเล่นวิทยุ CD 1 แผ่น พร้อมระบบนำทางแบบ Music Navigator กับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และหน้าจอแสดงผลข้อมูลต่างๆ Infotainment Graphic Information Display ขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน และปิดท้ายด้วยระบบเชื่อมต่อไร้สาย Bluetooth ที่ใช้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Entertainment ได้ แต่กลับใช้เป็นอุปกรณ์สื่อสารแทนโทรศัพท์ไม่ได้ซะอย่างนั้น ส่วนเรื่องความกว้างขวางนั้น ถือว่ามีช่วงหลังคาด้านหน้า Headroom สูงพอระดับไซส์ฝรั่ง กับพื้นที่ช่องวางขาด้านหลังหรือ Leg Room ที่กว้างพอสมควร ระดับ 35-66 เซนติเมตร นั่งไกลๆไม่เมื่อยบนเบาะหลัง เช่นเดียวกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย พร้อมเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ด้วยการพับเบาะแบบ 60-40 ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาแสดงให้เห็นว่าภายในห้องโดยสาร Cruze แม้จะไม่กว้างขวางกว่าคู่แข่งมากนัก แต่มันก็สามารถรองรับผู้โดยสาร 4-5 คนได้สบายๆ ตามมาตรฐานของรถคอมแพคซีดาน บนงานดีไซน์ที่โดดเด่นบวกกับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน และแสงสีทั้งหมดที่เป็นตัวกระตุ้นให้รู้สึกตื่นเต้นได้ เมื่อขึ้นไปนั่งอยู่ในห้องโดยสารของ Chevrolet Cruze ค่ะ
Pretty cameras, pretty cameras.
จากนั้นมาต่อที่ขุมพลังที่ถือเป็นไฮไลท์ใน Chevrolet Cruze ใหม่ ที่หันมาตามกระแสด้วยการนำเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วบล็อก 1.8 Ecotec ใหม่ รหัส F18D4 มาพัฒนาให้กลายเป็น Flex Fuel เพื่อรองรับน้ำมัน E85 ได้ ด้วยการปรับจูน map ECU ใหม่ รวมถึงการติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มอีกหลายจุด พร้อมเปลี่ยนหัวฉีดใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อรับมือกับระบบจ่ายเชื้อเพลิงที่มีการไหลเวียนสูงกว่าเดิม รวมถึงการปรับปรุงชิ้นส่วนต่างๆ ภายในเครื่องยนต์ที่ต้องสัมผัสกับเชื้อเพลิง อาทิเช่น วาล์ว บาร์วาล์วและวัสดุจำพวกท่อยาง และสายเชื้อเพลิงต่างๆ ที่ทนการกัดกร่อนได้มากขึ้น บวกกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่มีอยู่เดิม อย่างระบบวาล์วแปรผัน ทั้งฝั่ง ไอดีและไอเสีย ซึ่ง Chevrolet Cruze จดลิขสิทธิ์ไว้ในชื่อ Double CVC และทำให้มันมีพละกำลังสูงสุด 141 แรงม้าที่ 6,200 รอบต่อนาที แต่แรงบิดสูงสุดเท่าเดิม 177 นิวตันเมตร ตั้งแต่ในรอบต่ำที่ 3,800 รอบต่อนาที และส่งถ่ายกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Gen 2 ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญที่มีการพัฒนาเพิ่มเติมจากเกียร์ลูกเดิม พร้อมระบบ Driver Shift Control DSC เอาไว้เปลี่ยนเกียร์เองเมื่อต้องการเปลี่ยนอารมณ์มาขับให้สนุกสนานมากขึ้นค่ะ ซึ่งจากที่ได้ลองขับจะรู้สึกได้ว่ามันแม่นยำและนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้น ในจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ทำให้ขับสบาย พร้อมจังหวะการเร่งแซงที่ทำได้ดีกว่าเกียร์ลูกเดิมชัดเจน ทั้งตอบสนองไวขึ้น แถมยังเปลี่ยนเกียร์ได้เร็วขึ้นและ smooth ขึ้น อีกทั้งยังสามารถบริหารจัดการรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ในระดับที่ไม่สูงมากนัก เช่น ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รอบจะอยู่ที่ 2,200 รอบต่อนาที ก่อนจะขยับขึ้นเป็น 2,400 และ 2,600 รอบต่อนาที ที่ความเร็ว 110 และ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามลำดับ และทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ดีที่สุด 12.78 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเป็นตัวเลขที่พอรับได้และดีกว่ารุ่นเดิมอีกเล็กน้อย ส่วนในด้านอัตรานั้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แรงขึ้นด้วยตัวเลขบอกพิกัดก็ตาม แต่การที่ Cruze ใหม่มีเกียร์ที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิม เท่านี้ก็ทำให้มันแสดงพลังได้อย่างเต็มที่และต่อเนื่องมากขึ้นด้วย จนทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาเพียง 2.27 วินาที ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่อยู่ในระดับกลางๆ และไม่หวือหวานักสำหรับรถในระดับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร แต่ถือเป็นตัวเลขที่ดีขึ้นในการแข่งกับตัวเอง และพร้อมแก้ตัวอีกครั้งด้วย Top Speed ที่ค่อยๆไต่ความเร็วไปเรื่อยๆ จนเข็มไมล์ไปหยุดที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ไม่ยากเย็นนัก สำหรับระบบช่วงล่างใน Chevrolet Cruze ใหม่ ยังคงยกชุดมาจากรุ่นแรก ซึ่งมีความโดดเด่นในด้านการยึดเกาะถนนอยู่เป็นทุนเดิม และถือว่าเจ๋งกว่ารถคลาสเดียวกันชัดเจน ด้วยระบบการสะเทือนแบบ Euroline ที่หนึบแน่นขับแล้วมั่นใจได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาช่วงล่างแบบอิสระ 4 ล้อ เหมือนกับคู่แข่งอย่าง Civic และ Altis ด้วยพื้นฐานโครงสร้างของระบบการสะเทือนแบบอิสระ MacPherson Strut ที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบคานบิด Torsion Beam ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง Magnetic Arc ซึ่งมีความหนากว่ารถทั่วไป นอกจากนี้วิศวกรยังออกแบบและจัดวางตำแหน่งยึดของระบบช่วงล่างด้านหลังในแบบ C-Link เพื่อให้ล้อหลังสามารถตั้งฉากอยู่กับพื้นถนนมากที่สุด โดยเฉพาะตอนเข้าโค้งเพื่อสมรรถนะในการยึดเกาะถนน ที่เพิ่มขึ้นผนวกกับการปรับเซตค่าของช็อคอัพและสปริงที่ลงตัว พร้อมเหล็กกันโคลงที่ออกแบบและใช้วัสดุที่สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี และให้เสถียรภาพในการขับขี่ที่มั่นใจได้มากกว่าคู่แข่ง ที่ใช้ช่วงล่างแบบอิสระทั้ง 4 ล้อด้วยซ้ำ ส่วนพวงมาลัยก็เช่นกัน Cruze เปลี่ยนจากเทคโนโลยีแบบเฟืองตัวหนอน พร้อมตัวผ่อนแรงไฮดรอลิก มาเป็นแบบไฟฟ้าแบบเดียวกันกับคู่แข่งในเวอร์ชันนี้ ซึ่งให้handling โดยรวมที่ตอบสนองไวขึ้น แต่ยังไม่คมเท่าที่ควร ยังมีช่วงฟรีของพวงมาลัยให้รู้สึกอยู่เล็กน้อย พร้อมน้ำหนักหน่วงที่ค่อนข้างดีขึ้น ไม่เบาจนเสียอาการที่ความเร็วสูง ส่วนการขับทั่วไปที่ความเร็วต่ำ ซึ่งยังคงรักษาเอกลักษณ์ไว้ให้รู้สึกตึงมือเหมือนเดิม และต้องออกแรงสาวมากกว่า เมื่อเทียบคู่แข่งในคลาสที่เบากว่าชัดเจน ก่อนจะปิดท้ายด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่คุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกแบบดิส4ล้อ พร้อมด้วยระบบป้องกันล้อล็อก ABS และระบบกระจายแรงเบรก EBD รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESC และตบท้ายด้วยระบบป้องล้อหมุนฟรี ขณะขับขี่บนถนนลื่น TCS Traction Control System และถุงลมนิรภัยแบบ Dual SRS ซึ่งทั้งหมดนี้ Chavlolet ได้ติดตั้งมาให้เป็นมาตรเดียวกับรุ่นท็อป 2.0 ทั้งในตัว LS LT และ LTC LTZ รุ่น 1.8 เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ที่เหนือระดับมากยิ่งขึ้น
I want, I have.
สรุปแล้ว Chevrolet Cruze ใหม่ อาจไม่ประสบความสำเร็จจากการกระชับหน้าในคอร์ส Facelift ในครั้งนี้ก็ตาม แต่สำหรับภายในห้องโดยสารนั้น ถือว่า Chevrolet เลือกโทนสีได้ลงตัว และดูดี match กับภาพรวมจนทำให้มันดูหล่อหรู เพิ่มขึ้นได้ง่าย โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนัก ซึ่งส่วนที่ถือว่าคุ้มค่าที่สุดนั้นคือเทคโนโลยีต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาทั้งในส่วนของเครื่องยนต์และระบบส่งกำลัง ที่ทำให้มันขับสนุกมากขึ้น และประหยัดมากขึ้นอีกเล็กน้อย แต่ที่สำคัญคือสามารถเติมน้ำมันได้แบบสบายกระเป๋า ด้วยแก๊สโซฮอล์ E85 ซึ่งถูกกว่าเห็นๆ พร้อมราคาค่าตัวที่ Chavlolet ใจดีจัดโปรโมชั่นทั้งหมดนี้มาให้ในราคาเดิม แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ